อ่ะไปนะ
ไปเลยแม่
อ่ะโฟร์ทขางานเดี่ยวงานแรกเลยวันนี้มาสวดฉายเดี่ยวเป็นไงบ้างความรู้สึก
ครับ ดีใจครับที่ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนมาดู
เออถ่อมตัวนะเราอ่ะ
ก็แต่ว่ามีคนมาอยู่ครับก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมาก
เออ
ปกติเราจะออกงานคู่พอไปต้องเป็นงานเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตเป็นไงรู้สึกเหงาเหงาไหม
อ่าไม่เหงาแต่ว่าเป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งดีกว่า
moment หนึ่งก่อน
อืมอืม
ใช่ ได้มาลองแบบฉายเดี่ยวครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าอยู่คู่ครับแต่ว่าก็รู้สึกดีที่แฟนคลับมา
อืม เออ เออมีได้คุยอะไรกับเขาไหมคะว่าเออวันนี้จะมาคนเดียว
ปกติว่า กับ น้องเจมีไนน์
อ่าไม่ได้คุยครับสงสัยหลับอยู่ตอนนี้
<laughs> ปกติเวลาเราออกงานมันจะมีลูกคู่เนอะเวลาโยนส่งมุกกันอะไรกันเงี้ยวันนี้พอเขาไม่มารู้สึกเหงาเหงาไหม
<laughs> อ่าส่งมุกกับตัวเองครับ
อ่า
เออ ก็เล่นคนเดียวเต้นคนเดียว
โบ๊ะบะ
เดียวไป
ไปเลย
ใช่
เลย
เมื่อกี้
ก็เต้นคนเดียวไปเลยบนเวที
เออชิลๆอยู่แล้ว
ชิลๆอยู่แล้วครับ
อ่า
สามารถจ้างได้ครับแต่ว่าจะดีก็คู่ก็ได้ครับ
<laughs> เออ เออ
แต่คุณบ๊อบที่บอกว่าเขาเป็นคนแกะท่าให้
เออ
อะไรครับ
เขาเป็นคนแกะท่าให้เหรอ
อ๋อใช่ผมไปดูในไอจีเขา
อ่า
ใช่แล้วผมก็เต้นตาม
อ่า
อืมอืม
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่าเขา
ไม่เป๊ะเออ
อืม
ใช่ครับ
เป็นไงช่วงนี้ยังทำงานแบบทุกวันอยู่ไหมคะ
งานหนัก ไม่หยุดเลย
ครับก็
7 วันต่ออาทิตย์อยู่ไหม
ครับก็มีครับ
โค้ช
มีเรื่อยๆครับ
อืมอืมอืม
ลองลง เป็นไงฮะกับการทำงาน7 วันอาทิตย์หนึ่งไม่มีวันหยุดแทบไม่มีวันหยุดเลย
อ่าสนุกครับสนุกมากครับใช่ครับหาตังค์ครับ
เออ
จริงเรามี
เออ
energy สูงขนาดนั้นเลยเหรอโฟร์
ทำงานหาตังค์ครับใช่ครับเป็นวัยรุ่นสร้างตัว
เออเรามี passion จะ
วัยรุ่นสร้างตัว เรามี passion ยังไงเรามี passion
เอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับเป้าหมายของผมคือเอาไปเลี้ยงดูพ่อแม่ครับไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานอยากเลี้ยงดูพ่อแม่
ยังไง อ่า
เออ
ได้
อ่า
ก็คืออยากให้อยู่เฉยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงดูเอง
ใช่ครับเดี๋ยวนอนอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปเอง
เออ เออ
ใช่
เรามีเป้าหมายอย่างนั้นเลยเหรอโฟร์
เออ
ใช่เป้าหมายของผมชัดเจนครับ
มีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อกับแม่คุณพ่อคุณแม่บ้างไหมว่าเรามีเป้าหมายอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
เออ
อ่าไม่ได้คุยครับ
<laughs> เออทำไมเราถึงไม่ไปบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเขาก็ว่าเราอยาก
เขินครับเขิน
เอา
เราเออ
เขิน
เออแต่เขาก็ไม่รู้เนาะ
เขาก็ไม่เขาน่าจะรู้แล้ว
จริงๆเขาเป็นห่วงไหมเราทำงานหนักขนาดนี้แบบเด็กอายุ18
<laughs>
ปีเองแต่ว่าทำงานเยอะมาก
อ่าเป็นห่วงนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงเขาบอกว่าดีแล้ว
อ่า
อืมอืม
ใช่ครับจะได้แบบจะได้ฝึกจะได้เก่ง
อ่า
ปกติเขาดูแลเรายังไงเวลาอยู่ที่บ้าน
ๆเขาดูแลครับอ๋อถ้าเป็นแม่ก่อนแม่ก็จะคอยแบบเวลากลับมาจากบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเช็ดหน้าให้เช็ดเครื่องสำอางให้อะไรเงี้ยครับใช่
อ่า อ่า
อืม
ส่วนพ่อก็จะคอยขับไปส่งนู่นนี่นั่น
อ่าอย่างเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยเขาบำรุงเป็นพิเศษไหม
อ่า
อาหารการกินเหรอไม่ครับผมกินเองครับ
อืม
หากินเอง
<laughs> อากินเองด้วย
ใช่เขาให้หากินเอง
ยัง ยังนะตอนนี้เองเขารู้ไหมว่าแบบเอ้ยเราคือซูเปอร์สตาร์แล้วอะไรอย่างเงี้
ซุปตา
โอ้โหอย่าใช้คำว่าซูเปอร์สตาร์ผม
ย เอออ่ะเราดังแล้วเราดังแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เราดังแล้วเออดังแล้ว
มีแฟนคลับ support เยอะ
คุณพ่อคุณแม่เขารู้ไหม
เออ
ครับ
เขารู้ไหม
อ่าครับครับรู้ครับ
<laughs> เราดูเขินเนาะ
คุณ
เขิน
พ่อคุณแม่มีแฟนกลับไปด้วยเลยไหมตอนนี้
เออ
ครับใช่แม่ก็ดูแต่ผม TikTok แม่ก็ขึ้นแต่หน้าผมครับ
เวลาเราไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแบบมีแฟนคลับเข้ามาทักทายไหมโค้ช
เออ
อ่าหมายถึงทักทายพ่อแม่ครับ
ทักทายเรา
ทักทายเราทักทายพ่อแม่อะไรเงี้ยทักทายครอบครัว
ต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับเวลามาเดินห้างอะไรเงี้ยมาเดินกับแม่อะไรเงี้ยก็จะมีคนมาขอถ่ายรูป
เออ เออ เออ
เขาดีใจไหมวันนี้แบบลูกเราแบบสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออลูกเรา มัน
เขาน่าจะดีใจอยู่นะแต่ว่าเขาไม่แบบเขาไม่ได้ไม่แสดงออกครับ
อืม ไม่แสดงออก
อ๋อ
ผมไม่ค่อยพูดอะไรพวกนี้กับคนในครอบครัว
เออ
เออเออ
จริงๆคือพอมันมีงานเยอะอย่างนี้เราวางแผนในการเรียนด้วยยังไงอะคะเพราะเดี๋ยวก็จะต้องแบบเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอีกหนึ่ง
อ๋อใช่ครับก็ต้องจัดการดีๆครับการบริหารสำคัญเขาเรียกอะไรการบริหารเวลานี่สำคัญมาก
เออเออเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะ
เออ
เปิดเทอมน่าจะสิงหา
สิงหา
เดือน
อืม
ใช่ไหมคะ
8
คือเข้ามหาลัยแล้ว
หลายๆคนชื่นชมเนาะกับคณะที่เราเข้าได
เดี๋ยวชื่นชม มา
้
โอ้โฮขอบคุณครับ
เออทำไมเราตัดสินใจเลือกนิติศาสตร์อ่ะโฟร์
จริงๆแฟนคลับเนี่ย เออจริง
ที่จริงมันไม่เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ครับตอนแรก
อ่าฮะยังไงเราคิดยังไงตอนแรก
ตอนแรกอยากเข้าเศรษฐศาสตร์ครับ
อ่า
อ่าเศรษฐศาสตร์อ๋อ
แต่ว่า
หนูมันเครียดเธอค่ะหนูมันเครียด
ไม่ใช่เครียดครับ
อ่านมาแล้ว
<chuckles> พอดีเศรษฐศาสตร์เนี่ยผมสมัครไปเศรษฐศาสตร์แล้วมีนิติด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็สมัคร
อ่า
ได้ดับสอง
เศรษฐศาสตร์ไปก่อน
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เลือกอันดับ2
อ่า
ผมเนี่ยด้วยความนอนน้อยนอนไม่พอก็
อ่า เรา <laughs>
ก็เลยเวลาแบบส่งใบสมัครอะไรอย่างเงี้ยครับส่งไปซ้ำแต่ว่าเกณฑ์เนี่ยเกณฑ์คะแนนอะไรอย่างเงี้ยผมไปสอบมาแล้วผ่านเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า ครับ
แต่ว่าส่งใบสมัครซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ผ่านเกณฑ์ที่จะไปสัมภาษณ์ครับ
อ่า
ใช่ก็เลย
อืม
<sighs> เสียดายเซ็งไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาอีกคณะหนึ่งนิติศาสตร์ครับนิติศาสตร์เนี่ยผมเครียดมากเพราะว่าเขารับแค่10คน
เสียดาย อ่า อ่าฮะ
อ่า
รอบที่2รับ10คนแล้วเป็นรอบสุดท้ายด้วยผมก็เลยแบบเครียดมากช่วงนั้นครับไม่ กลัวที่กลัวแบบไม่มีมหาลัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยแบบไป
อืมอืม
เรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อ่าฮะ
มาเข้า
พอประกาศแล้วมันได้ชื่อเราตอนนั้นมันดีใจขนาดไหน
ครับดีใจมากเลยครับ
จริงๆมันก็
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ยังไม่รู้ด้วยเขาอีเมลมาผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลย
อ่า ตอนเราตัดสินใจเลือกคณะนิติศาสตร์เราคิดยังไงว่าเราไหวไหมต้องเรียนเกี่ยวกับกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่า คิดไม่พูดว่าไหวดีกว่าเดี๋ยว
อ่า
คือจริงๆเราเนี่ยนักแสดงก็แปลกเหมือนกันที่แบบว่าไปเรียนด้านกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้มาเรียนการแสดงหรือว่าเบื้องหลังทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนด้านนี้
<laughs> คิดว่าน่าจะทำได้
เรียนดีไหมครับ
ใช่ครับมี มันเป็นเขาเรียกหลักสูตรกฎหมายเขาเรียกอะไร เทคโนโลยีแล้วก็ธุรกิจอะไรประมาณนี้ครับใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีไม่อาจจะไม่เป็นทนายอาจจะไป
อืม
อ่า
บริษัทเป็นทนายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต
เป็นข้อกฎหมายใน
เออ
ไม่รู้
การเปิดธุรกิจหรืออะไรที่มันปกป้องตัวเองในอนาคตอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับผมคิดว่าสมมุติถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วเรารู้กฎหมายอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
ในอนาคตเนอะมันต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเราจะคิดจะวางแผนเรื่องนี้ไงบ้างคะ
ไปด้วยเออ
ครับก็ทำแบบที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็บริหารเวลาดีๆก็เวลาจะไปเรียนก็แจ้งคิวล่วงหน้าพี่ผู้จัดการให้
อืมอืม
จริงๆคือนอกเหนือจากเราครอบครัวที่ดีใจเราติดแบบนิติศาสตร์แล้วแฟนคลับก็เหมือนเช่า LED แบบ congratulation เราเยอะมาก
อุ๊ย ใช่ครับ ใช่รู้สึกดีใจมากๆครับขอบคุณที่ เห็น เขาเรียกอะไรเห็นความสำคัญนะครับผม
ได้นับไหม
เออ
LED กี่อันที่แฟนคลับเช่าไว้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีโอกาสได้ไปดูเก็บโปรเจกต์บ้างไหมอะ
เออ
มีครับได้ไปดูที่ตึกแกรมมี่ครับแล้วได้ถ่ายมาด้วยครับใช่
อ่าเอาที่เหลือไม่มา อ่าฮะ
ดีใจดีใจ
เป็นคนความเก็บโปรเจกต์ไหมตามเก็บโปรเจกต์แฟนๆไหม
ครับก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามไปครับวันนั้นไปตึกแกรมมี่ไปทำงานพอดีก็เลยแวะไปหา
อืม
ได้ซื้อของขวัญให้ตัวเองไหมคะกับการที่แบบว่าเราแบบสามารถทำได้
ยังครับยังไม่ซื้อให้ตัวเองเลยครับใช่ เก็บตังค์ครับเก็บตังค์
ตั้งใจไว้ไหม
แล้วเราอยากให้รางวัลตัวเองไหมโฟร์ทในการทำงานทั้ง
เออเรียน
ก็ทั้งเรื่องงาน
โอ๊ย
ด้วย
ทั้งเรื่องเรียนอะไรเงี้ยในขณะที่เรา
หมายถึง
ไปเที่ยวก็ได้
อายุแค่นี้เองอะไรเงี้ย
หมายผมว่าแค่นี้ก็รางวัลสำหรับผมแล้วแค่แบบ
อ่าฮะ
มีคนมาชอบมีคนมารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองมาสำรวจ
คนรักเราเออ
อืม
รู้สึกเหมือนเราชอบการทำงานมากเลย
ชอบครับ
ด้วยวัยเท่านี้ทำไมถึงแบบชอบอยากทำงานมากๆขนาดนั้น
รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ มันมีความตื่นเต้นมันมีความอะดรีนาลีนหลั่งเวลาแบบมาเจอผู้คนเยอะๆมาเจอแบบอะไรเยอะๆแล้วก็ต้องมาแบบทำในสิ่งที่เรา
เออ เออ มันเออ
ไม่กล้าอะไรเงี้ยเช่นมาเต้นต่อหน้าคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ ผู้คนเยอะๆเออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบเออสนุกแล้วก็วงการบันเทิงเขาเรียกว่าอะไรงานเกี่ยวกับการแสดงการร้องเพลงอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ เพิ่งเจอว่าตัวเองชอบมากๆครับแล้วก็อยากทำไปเรื่อยๆอยาก
แล้วมันมีความ
ขอโอกาสได้ผมได้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ
มีความสุขทุกครั้งที่ได้แบบออกงานทำงานใช่ไหมคะ
เออ
ทุกครั้งนะครับ
อืม
แต่คือทำงานหนักมากมันมีเป้าหมายอะไรในอนาคตที่อยากได้
เป้าหมายในอนาคตก็คือ
อาได้ในยิ้ม
เลี้ยงดูพ่อแม่เลยครับเป้าหมายสูงสุดผม
อันนี้เลยตอนนี้จะเป็น
เราโอเคเราเคลียร์แล้วเราเคลียร์เลยนะเราเคลียร์เลยนะ
โอเค
อาโอเคนะโอเคคร
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับ